อัปเดตอัตราดอกเบี้ยบ้านธนาคารไหนดอกเบี้ยต่ำสุดหลังจากที่ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับมีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้เท่าเดิมนะครับโดยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีหลายธนาคารจึงยังคงอัตราดอกเบี้ยบ้านไว้เท่าเดิมนะครับโดยอันดับไม่เปลี่ยนแปลงจากเดือนก่อนเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับธนาคารที่มีดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย สาม ปีแรกนะครับก็ยังคงเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กับสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ นะครับวงเงินกู้ไม่เกิน สอง ล้านบาทครับ รองลงมาคือธนาคารออมสินนะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย สาม ปีแรกอยู่ที่ สองจุดหกสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับสินเชื่อ จี เอส บี Grand Home Plus นะครับวงเงินกู้ตั้งแต่ เจ็ด ล้านบาทขึ้นไปกรณีทำประกันตามเงื่อนไขด้วยนะครับอันดับสามนะครับคือธนาคารกรุงศรีอยุธยาดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกับสินเชื่อกรุงศรีเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยจากโครงการที่ธนาคารสนับสนุนนะครับแล้วก็โครงการทั่วไปนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดราคา หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปและอาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศราคา สาม ล้านบาทขึ้นไปนะครับได้ทั้งมือหนึ่งและมือสองครับผมอัปเดตอัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์สินเชื่อจากทุกธนาคารเพิ่มเติมได้จากลิงก์ในคอมเมนต์ครับ